เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Arena Breakout นะครับ อยู่กันในแมปไร่ธรรมดาเนาะ ผมก็ <laughs> เอายามานิดเดียวนะครับ ลงตัวเปล่าๆเลย เกาะหมวกอะไรไม่ได้เอามาทั้งสิ้น ก็ตอนลงไปผมกะว่าจะไม่เข้าฟาร์มในนี้แล้วนะ แต่ก็ไม่รู้อะไรดลใจ เอ้ย เข้าไปดูหน่อยก็ดีนะ เพราะตรงเนี้ยมันชอบมีของม่วงนะครับ มุมเนี้ย มันจะชอบมีของม่วงตั้งอยู่ อย่างน้อยก็ได้ 5-6 พันนะ ผมก็เลยค้นกล่องเครื่องมือในจังหวะนั้นเองนะครับ อุ๊ย ของใหญ่ โอ้ <laughs> 140,000ไม่มีกระเป๋า <laughs> ผมกำลังจะนอนอยู่แล้ว ดันมาเข้าเกมมาดิ ดันมาอยากเล่นเกมปิดไฟนอนอยู่แล้วเชียว โอเค เคลียร์บอทก่อนนะ ค่อยคิดว่าจะยังไง ก็คงต้องหากระเป๋าจากพวกนี้แหละครับนะ ถ้าใครเคยแบบอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คือได้ของแพงแล้วก็ใส่เซฟไม่ได้นี่มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ของแพงอะไรกับชาวบ้านเขานะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ได้ของเป็นแสนเนาะ โอเค ตอนนั้นอ่ะ ผมลนแบบมือสั่นงึกๆเลยนะ <laughs> แล้วก็กลับไปดูของว่าจะทิ้งหรือว่าจะยังไงดีวะ เพราะว่าเอาไปก็โอกาสรอดเนี่ยน้อยมากเลยนะครับ เพราะนี่ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะ นี่คือจุดเกิดของเราเลยไง เป็นไงเป็นกันครับ ปั๊มยาแล้วก็ไปหากระเป๋ากัน บอทแบบนี้ยังไม่โหดมากนะ ได้ปืนมากระบอกหนึ่ง น่าจะพอได้ยิงอยู่นะ <laughs> ดูแล้วดูอีกเลยจังหวะนั้น <laughs> มือนี่สั่นงึกๆเลย ลุยเลยครับ เดี๋ยวไปดูบอทตรงข้างๆนี้นะ แล้วแต่ดวงแล้วแหละ โอ้โห ถ้าผมไม่เก็บก็คงไม่มีใครเจอครับ เพราะว่ากล่องมันเปิดแล้วคงไม่มีใครรู้ละ โอเค มีบอทข้างหน้านะ มันไม่ค่อยมีกระเป๋าด้วยสิบอทแบบเนี้ย ผมจะวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขี้เกียจตัดแล้วนะ <laughs> โอเค ดูมือ โอ๊ย โอ้โห นี่คือว่าแขนดำเลยนะ เจ็บซะแล้ววะ โอ้โห คือความรู้สึกในตอนนั้นเนี่ย โอ้ใจแป้วเลยนะ เหงื่อเต็มมือเลย อันนี้ใส่ไม่พอเนาะ อย่างน้อยกระเป๋าเล็กอะครับ พอนะ กระเป๋ากี่ช่องวะ ที่บอทมันชอบใส่อะ เป็นกระเป๋าสะพายหลังนะ ต้องไปหาดู ตรงนี้มันจะชอบมีคนครับว่าจุดเกิดเขาอยู่ฝั่งนู้นเนาะ มีโอกาสที่จะเจอคนสูงมากเลย หาวนไปครับ ถึงได้กระเป๋าก็ไม่รู้ <laughs> จะยังไงโอ้โหจะไปโดนยิงก่อนเปล่าไม่รู้ แต่ว่า map หนึ่งเดี๋ยวนี้ธรรมดาผมส่วนใหญ่ผมเล่น map 3แล้วนะครับ map gnot TH นะ เพราะว่า map หนึ่งนี่ถ้าไม่ปิดกั้นก็ส่วนใหญ่เขาไม่เอาของมาแล้วนะถ้าจะยิงอ่ะถ้าลงยิงอ่ะจะเจอพวก AK แบบนี้ครับ เอา เวน <laughs> ลนกระดาษไหนคิดดูสิ โอเค เดี๋ยวเก็บทรัพยากรไปด้วยเนาะ อันนี้มีปืนยาวเนาะตัวนี้ โอเคโชคดีนะครับยังมีMP40 เนาะ มีโอกาสเจอคนสูงมากนะครับตรงนี้นะ ตรงเนี้ยมักจะมีคนวิ่งผ่านอยู่เสมอนะวิ่งผ่านอยู่ตลอดแล้วก็ตรงป้อมข้างหน้าทางขวานะครับก็จะมีคนตลอดเลย แต่จะไม่ค่อยเจอกันต้นเกมนะเพราะว่าจะเดินไปคนละฝั่ง เอาแล้ววะแขนดำสองข้างแล้ว ผมคือว่าจังหวะนี้เจอใครก็วัดไปเลยนะเพราะว่า <laughs> ยังไงก็ไม่มีกระเป๋าอยู่แล้วอ่ะอันนี้คนนะครับเขาก็ มาตัวเปล่าๆเหมือนกันเนาะ ได้ปะทะกัน ไอ้โม่ง โอเค ไม่มีแม้กระทั่งกระเป๋าเลยก็ยังดีครับได้ AK มานะ ดูเห็นไหมเขาเล่นแบบนี้กันแทบจะหมดแล้วอะ มาหาของใส่เซฟแล้วก็ออก ผมก็ <laughs> เล่นแบบนี้เยอะอยู่นะแต่บางครั้งผมก็เอาปืนมานะ เขาค้นแล้วแหละเขาน่าจะเอาใส่เซฟแล้วล่ะครับ เลยหาอย่างนานเลย เดี๋ยวผมจะเร่งไปเลยนะครับเพราะแมปนี้ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรนะมาดู ความพาของออกของผมแล้วกัน <laughs> ว่าจะทำได้หรือเปล่านะโอเคเข้าหัวเนาะ โอ้โหจังหวะนี้คือว่ากลัวไปหมดแล้วครับ และยิ่งตอนถ้าเก็บของมาแล้วจะยิ่งกลัวขึ้นไปอีก โอเคดีนะเอายาแก้ปวดมา ของสำคัญนะครับ โอเคกระเป๋านี้ พออยู่นะ ตอนแรกผมคิดว่าไม่พอนะ <laughs> โอเคมันพอนะมันใหญ่พอละกระเป๋านี้โอเคกลับไปที่ตรงนู้นเลย ที่เราเจอของนะ วิ่งตัดตรงนี้ก็เสี่ยงแล้วครับ ดีนะมันไม่ยิงโดนขา โอเคถึงข้างหน้านี่แหละ โอเคมีเสียงด้วยนะครับ คนก็ยิ่งกลัวๆอยู่มาเดินเนี่ยโห ล่วง โอเค ทีนี้แหละยิ่งจะตื่นเต้นขึ้นไปอีก <laughs> มาแล้วจะออกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวครับเรามาวางแผนกัน ถ้าวิ่งขอบเกินอาจจะเจอคนได้นะในความรู้สึกผม <laughs> ก็ต้องตัดตรงกลางบ้างนะครับ ดูแล้วมันชื่นใจ เหมือนจะได้ยินเสียงนะผมก็เลยทิ้งกระเป๋าไว้ <laughs> โอเค วิ่งยาวครับเป็นไงเป็นกันครับช็อตนี้เนาะ เปิดดูแล้วดูอีกครับกลัวว่าจะลืมกระเป๋าทิ้งไว้นะ <laughs> เคลียร์ให้หมดเสียงหมอนี่นะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะวิ่งอ้อมหลังนี้ไปหน่อยนะครับ ตอนแรกผมกะจะนอนให้เวลาเหลือน้อยนะครับแต่ถ้าฝั่งโน้นมาฝั่งนี้แล้วจะยิ่งเสี่ยงนะครับ เราอาศัยจังหวะเนี้ยที่เวลายังเหลือเยอะมากอะ ผู้แฝงอะไรก็ยังไม่ลงมานะ ตอนแรกผมนอนกะจะให้เวลาผ่านไปแต่ว่า ถ้านานเกินไปเดี๋ยวเขาจะมาฝั่งนี้ครับเพื่อมาออกนะคนที่เกิดฝั่งตรงข้ามเรานะ เวลานี้ผมว่าอาจจะวิ่งได้โล่งๆเพราะคนเฝ้าเข้าฟางมันอยู่นะครับ คิดได้แล้วก็วิ่งต่อเลยเป็นไงเป็นกัน ถ้าของชิ้นนี้จะเป็นของเรามันก็ต้องเป็นของเราครับทุกคนตามโชคชะตาวาสนา <laughs> ลุยไปเลย ถ้าเจอตี้มาคนหนึ่งก็น่าจะสู้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าแขนหักไปแล้วสองแขนดำไปแล้วสองข้างเนาะ ตรงนี้ก็มีโอกาสโดนดักนะถ้าช้า แต่ว่าแมปนี้เขาไม่ค่อยดักกันแล้วครับถ้าไม่ใช่ปิดกั้นนะถ้าปิดกั้นน่ะดักกันเต็มเลยทุ่งเนี้ยไม่ว่าจะหลังหินหรือว่าหลังต้นไม้อะ โอเค นี่โคตรตื่นเต้นเลยนะเพราะเจ็บแล้วด้วย <laughs> ผมจะไม่ตัดไม่กอแล้วก็แล้วกันครับพูดไปเรื่อยเลยนะ อาจจะไม่สนุก <laughs> เท่าไหร่นะครับคลิปนี้ก็มาดูผมขนของแล้วกันนะ มีบอทนะ ถ้าจะวิ่งชิดขวาอาจจะมีคนเข้านะครับ โอเคตรงนี้มีบอทนะผมไม่สนใจผมวิ่งอย่างเดียว <laughs> เดินหน้าอย่างเดียวครับตรงกลางเนี่ยผมว่ามีโอกาสเจอคนน้อยกว่านะครับเจอ น้อยกว่าวิ่งทางขวา วิ่งทางขวานี่มีโอกาสเขาเลาะมานะเขาเลาะขอบมานะเพราะบางทีเขาฟาร์มแล้วเขาไม่อยากปะทะเขาก็เลาะมานะ พักเก็บแรงสักนิดนึงวางแผนต่อ เดี๋ยวผมไปดูจุดแดงนะครับ ว่าสามารถออกได้หรือไม่นะ โอ้โหดูกี่ทีก็ยังชื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก วิ่งต่อเลยครับวิ่งยาวๆ <laughs> ของชิ้นนี้จะได้เป็นของเราหรือไม่ ถ้ามีคนดักจุดออกนี่ฮาเลยนะ อุ้ย ต้องขอบคุณพี่คนนั้นที่ให้ AK เรามานะ <laughs> โอเควิ่งยาวครับ มันจะมาน่ากลัวตรงคอกม้านี่แหละ มุดรูแล้ว <laughs> ตอนนี้กลัวไปหมดแล้วครับ โอ้โห ใครไม่กลัวบ้างล่ะ ปืนจะต่อสู้ก็ไม่ดี เกาะก็ไม่มี ค่อยๆเดินเนาะ โดนไม่กี่นัดก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวพักเก็บแรงสักหน่อยนะครับ ฟังเสียงด้วยนะ โอ้ ขนาดมานั่งพากนี่ยัง เหงื่อแตกเลย <laughs> โอเค ตรงนี้แหละครับ มีโอกาสโดนดักสูงนะ ถ้าในปิดกั้นน่ะ เตรียมตัวปะทะเลยครับ คอกม้านะ ช่วงนี้ เพราะว่าข้างบนคอกม้าเนี่ยมันมี safe ฟรี1 safe นะครับ แล้วก็มีห้องกุญแจ1ห้องนะ โกดังข้างคอกม้าครับ แต่ว่าเท่าที่ผมไขก็ไม่ค่อยเจอของดีอะไรนะ <laughs> ก็ มีโอกาสเจอคนอยู่นะครับ โอ้ย เจ็บก็เจ็บแย่ละ ตรงนี้ก็น่ากลัวนะ เดี๋ยวเราไปดูนะ จุดข้างหน้าว่าจะมีที่ให้ผมออกหรือเปล่า ตรงพวกกองฟางเนี่ยน่ากลัว วิ่งมาก็โดนจังๆเลย ตอนนี้ถ้าลงตัวเปล่าผมแนะนำนะ พวกเล่นพวกนอตทิดน่าจะดีนะครับ แมป3เนาะ ต่อจากช่องเขาอะ โอกาสเจอคนน่าจะน้อยกว่านะ แล้วมันมี safe ที่ใกล้ๆกันด้วย ลองไปเล่นกันดูนะครับ นี่ไงจุดออก เวและจุดออกปิดด้วย <laughs> แล้วมาฝั่งนี้ละ ที่จริงเราควรอ้อมไปนะครับ อ้อมไปชิดขอบแมปนู่นเลย แต่ว่าผมวิ่ง มาแล้วอะ ถ้าอ้อมกลัวจะเจอคนนะ <laughs> ผมก็เลยตอนนี้ผมก็เลยเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเลาะไปขวาออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ถ้ายังมีบอทเต็มก็แสดงว่า คนน่าจะยังไม่ผ่านมาเนาะ เวลาจะวิ่งที่โล่งที่แจ้งไอ ชาร์จ stamina ให้ดีนะครับ แค่ไปถึงก็พอจะแอบได้อยู่นะ จุดออกตรงนั้น ส่องมาจากไกลไม่ได้นะ จุดที่ผมจะออก มันจะมีจุดใกล้กันนะครับ อีกจุดหนึ่งมันจะส่งมาได้นะส่งมาจากตึกสูงเนี่ยครับ เห็นเลย โอเค ยังมีบอทนะ ตอนนี้คือว่าผมลนไปหมดแล้ว มันต้องเดินอ้อมไกลครับ ผมมาคิดดูแล้ว ผมไม่ค่อยอยากจะเดินเข้าไปทางนั้นสักเท่าไหร่ แต่ก็ reload ไว้แล้ว รอเลยครับ เดี๋ยวให้ stamina เต็มก่อนนะ แล้วก็ออกขวานี่ไปเลย มี bot ตายอยู่แล้วนะ แต่ก็ยังเหลือ bot อยู่ โอเค เดี๋ยวเราออกไปทางกำแพงนะ มันจะไม่มีถึงตรงนี้แล้วมันจะไม่มีโอกาสคนจะมาแล้วนะครับ มันจะมีมาข้างหลังนั่นแหละ หรือว่าเขาตั้งใจดักเข้ามาถึงก่อนแล้วเขาดักเราครับ โอเค เป็นไงเป็นกันอะจังหวะเนี้ย ใจโลนี่อยู่ไม่นิ่งแล้ว <laughs> โอเค ออกจุดเลข5เนาะ ใกล้กว่าเยอะ ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าปิดกั้นเวลาจะออกต้องดูให้ละเอียดเลย มันจะมีตรงนี้ครับ ดูอันตรายนิดนึงนะ เพราะมันโล่งๆ เดี๋ยวนี้ผมก็แบบนี้ผมก็ <laughs> ลงแบบนี้แล้วครับ ไม่ค่อยได้เอาของมาละ เอาหาของใส่เซฟเอา เพราะว่า เล่นคนเดียวบางทีมันก็เสียวๆนะ อาจจะมีไฟอาจจะลงเล่นสักนิดนึงอะไรแบบเนี้ย เพราะทุกคนก็รู้ๆกันอยู่นะ สุ่มทีมบางทีมันก็ไม่สบอารมณ์หลายๆอย่างนะ <laughs> กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ โอเค ปลอดภัยแล้วครับตอนนี้ เอาละ ชิ้นเดียวพอ ไม่จำเป็นต้องให้ ออกถึง 5-6 แสนแล้วครับ <laughs> แค่นี้ก็เยอะละ สำหรับผมนะ สำหรับผม 50,000 ผมออกได้ผมก็ภูมิใจแล้วอะ ถ้าไม่ขาดทุนนะ <laughs> โอเค ได้ 160,000 แต่ขายจริงๆแล้วก็ได้ 130,000 140,000 แล้วมั้งครับ ค่าบอทไป10ตัว <laughs> ค่าคนคนหนึ่งด้วย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้อาจจะ <laughs> น่าเบื่อไปหน่อยนะ ฟังผมบ่นไปเรื่อยทางเลย ใครดูมาถึงจุดนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ถ้าชอบก็ติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ได้ใช้ไหม น่าจะไม่ได้แลกนะ เอาขายเลย อันเนี้ย เราได้ 130,000นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปนี้เนาะ สวัสดีครับ